รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะ พระสงฆ์นั้นเปรียบเสมือนธรรมทายาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนา และหลักธรรมดีๆ สู่พวกเรา และรายการส่องธรรมเป็นประจำค่ะ ที่จะมีพระเดชพระคุณเจ้าผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนำเรื่องราวดีๆ มาฝากอยู่เป็นประจำ
วันนี้รายการของเรายังคงนำท่านผู้ชมเดินทางมาที่วัดอัมพุวราราม ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี มาร่วมอนุโมทนาและชมความงดงามของพระสมเด็จชินบัญชรเกศทะลุซุ้มองค์ใหญ่ ปิดทองคำแท้ พระพุทธรูปสุโขทัยสอทอที่ปิดทองคำแท้ รูปเหมือนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ที่ทางวัดได้ดำเนินการอัญเชิญขึ้นแท่นประดิษฐาน เป็นพระประธานประจำวิหารพรหมรังสีเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ขณะนี้มีพุทธศาสนิกชนเดินทางมากราบสักการะขอพร เป็นมงคลแก่ชีวิตจำนวนมาก พร้อมกับได้มีโอกาสร่วมทำบุญเป็นหนึ่งใน 6,000 ครอบครัว สร้างพระแทนตัวหรือสร้างพระประจำตระกูล อุทิศให้บุพการี โดยจารึกชื่อนามสกุลที่องค์พระสมเด็จชินบัญชร ประดิษฐานณวิหารพรหมรังสี เป็นตำนานเป็นประวัติศาสตร์อยู่ในพระพุทธศาสนาเป็นนับร้อยนับพันปี และเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาอีกด้วย รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
อาตมาภาพพ่อครูวิสุทธิกิติคุณ เจ้าอาวาสวัดอัมพุวราราม อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วันนี้ วัดอัมพุวรารามมีงานมงคล คืองานพิธีอัญเชิญ พระประธาน พระพุทธ สุโขทัยสอทอ ตลอดถึงหลวงปู่ทวด หลวงปู่โตสององค์ด้วยกัน ขึ้นแท่นประดิษฐานที่ทางวัดได้ร่วมกับญาติโยมคณะผู้เป็นเจ้าภาพผู้มีศรัทธา ได้ทำมาอย่างสวยงาม ให้เป็นสิริมงคล ให้สาธุชนผู้มาในทิศทั้งสี่ได้มาสักการะบูชาเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง วันนี้ก็เป็นบุญเริ่มต้นจากการที่ วิหารหลังนี้เนี่ยถูกสร้างมานานพอสมควร ตอนสร้างใหม่ๆต้องใช้ทองเหลืองหล่อถึง7 ตันด้วยกัน จากการดำริของหลวงพ่ออดีตเจ้าอาวาสวัดระฆังโคสิตาราทั้งสององค์ด้วยกัน องค์ปัจจุบันด้วย แล้วก็ เลขาวัดก็คือท่านเจ้าคุณสวง เนี่ยท่านก็ สมัยก่อนนั้นเนี่ย ทางวัดอัมพุวรารามนี่ก็ร่วมมือกับทางเจ้าคุณสวงเนี่ยวัดระฆัง แล้วก็ห้างเซ็นทรัลเนี่ยได้ เททองหล่อพระประธานทุกปี ในยุคนั้นก็ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับในหลวงรัชกาลที่ 9 ตั้งแต่สมัยครองราชย์50 ปี หล่อมาทุกปีทุกปีปีละ 9 องค์บ้าง 10 องค์บ้าง 20 องค์บ้าง จนกระทั่งหล่อมาถึง 200 กว่าองค์ด้วยกันได้มอบให้กับวัดวาอารามต่างๆไปทั่วประเทศ จนกระทั่งวันหนึ่งท่านเจ้าคุณสวง ก็มาปรารภว่าพวกเราหล่อพระประธานกันมาเยอะแล้ว ก็เลยอยากจะหล่อพระสมเด็จบ้าง ท่านก็เลยเอาพระสมเด็จที่ท่านใช้อยู่กับตัวเนี่ยจากอังสะของท่านเนี่ยเอามาถอดกรอบ แล้วก็มาวัด ความว่ากว้างเท่าไหร่สูงเท่าไหร่หนาเท่าไหร่แล้วก็สเกล จึง มีการเททองหล่อพระประธานองค์ใหญ่เนี่ย ใช้ทองเหลืองที่หนัก7 ตันด้วยกัน เพราะงั้น กว่าจะสร้างองค์นี้ได้ใช้เวลานานหลายปีรวบรวมศรัทธารวบรวมทองเหลือง แล้วเมื่อเททองหล่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย จะเอากลับมาวัดยังกลับไม่ได้ต้องทำรากฐาน วิหารหลังนี้ให้แข็งแรงจะมีการตอกเสาเข็มวางรากฐานวางที่ตั้งพระให้อย่างเข้มแข็งให้มั่นคงถาวร นี่พอกลับมาแล้วเนี่ย ก็ยังไม่มีผนังไม่มีอะไรใครมาไหว้พระตรงนี้ก็ทุกคนก็ร้อน อากาศจะร้อนมากอยู่กันไม่ไหว ก็เลยอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโตก็ค่อยๆก่อร่างสร้างตัว ทำผนังทำหลังคาขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาติดแอร์ในยุคปัจจุบันเลยโยมมาก็ใครมากราบพระไหว้พระก็มีความสุขความเจริญมีความสบายใจและต่อมา ก็มีครอบครัวทองไข่มุกเกิดคุณอบอาจารย์เพ็ญศรี ทองไข่มุก ท่านจะ มาเอาพระที่วัดเนี่ยทุกปี พระบูชา5 นิ้วบ้าง9 นิ้วบ้าง12 นิ้วบ้าง ไปถวายสมเด็จพระเทพเนื่องในวันพระราชสมภพหรือวันเกิด ถวายมาองค์เล็กบ้างใหญ่บ้างทุกปี จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ก็ท่านก็ ประสานงานกันยังไงไม่ทราบก็ ท่านก็นำมอบพระพุทธรูปสุโขทัยสอทอมาให้ที่วัดเนี้ย3 องค์ด้วยกันหน้าตักองค์ใหญ่ๆเนี่ยโยม ก็เลยพออยู่ต่อมาได้ไม่นาน ท่านพลโทชอบรุ่งศรีทองกับครอบครัวเนี่ย ก็มาเห็นว่าพระสุโขทัยสอทอเนี่ย มันเริ่ม สีมันซีด ไม่สง่างามไม่สมพระเกียรติก็เลยเป็นเจ้าภาพ บูรณะทองปิดทองใหม่ทั้งองค์เลยก็ทำให้อาตมาได้รู้จักกับ ครอบครัวของปฐมบารมีเนี่ยมาช่วยกันปิดทองที่เนี่ยได้สวยงาม ก็เลยพอติดทองเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาคุยหารือกัน กับท่านพลโทชอบ ก็เลยหาที่ตั้งตรงนี้ให้เป็นที่ตั้งพระประธานสุโขทัยสอทอตรงนี้ก็เลยมีการทำฐานพระใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับสถานที่แห่งนี้ แล้วก็ให้สง่างามให้สมพระเกียรติกับพระพุทธรูปที่เราได้รับมา ก็ทำให้ชาววัดอภุวรารามเนี่ยแล้วก็ชาวสามโคกมีความปลาบปลื้มใจเป็นอย่างมากก็จึงเกิดให้มีบุญในวันนี้เกิดขึ้นคือเป็นวันที่ถวายฐานพระประธานบุญยกพระ ยกชีวิต ยกจิตยกสติยกปัญญา <laughs> ยกบุญกุศลของตัวเราเพราะคนเราเนี่ยอยู่กันไม่นานแล้วโลกนี้แต่จะอยู่ยังไงเราให้มัน สติปัญญาเราบุญบารมีเราสูงขึ้นก็ต้องอาศัยอานิสงส์จากที่การที่ทำแบบนี้ เพื่ออะไรว่าบุญในศาสนาเนี่ย ตลอดถึงการวิหารหลังนี้ก็จะมีโครงการสร้างพระแทนตัวไว้ในวิหารพรหมรังสีแห่งนี้ เพื่อบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บูชาท่านเจ้าคุณสมเด็จโตบูชาหลวงปู่ทวดบูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นใครเป็นเจ้าภาพสร้างพระเนี่ย เป็นพิมพ์สมเด็จเนี่ยก็จารึกชื่อไว้ ทั้งชื่อนามสกุลทั้งครอบครัวลูกหลานเราให้อยู่ในร่มเงาของพุทธศาสนาแล้วก็ประดิษฐานที่สง่างามที่สวยงามตลอดไปสำหรับในเทศกาลสงกรานต์ปีนี้วัดอัมพุวรารามก็ปฏิบัติเหมือนดังเช่นทุกปีที่ผ่านมาเริ่มตั้งแต่วันที่ 12 เมษายน คือญาติโยมจะมีอัฐิบรรพบุรุษของเรา จะมีรูป เชิญมาตั้งที่วัดได้สวดพระจะสวดให้3 วัน 3 คืน เพื่อให้อัฐิหรือรูปที่ผู้ที่จากไปเนี่ยได้มีส่วนแห่งบุญว่าเนี่ยลูกหลานได้ทำบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายบรรพบุรุษของเราหรือถ้าไม่มี ก็ส่งไลน์ส่งชื่อส่งนามสกุลมาที่วัดวัดจะได้เขียนให้แล้วก็ใส่พานตั้งไว้ให้ตั้งแต่วันที่ 12 13 14 แล้วก็วันที่ 15 ก็จะทำพิธี ชักบังสกุลให้กรวดน้ำให้ คือเป็นการทำบุญให้กับบรรพบุรุษของเรานะครับอานิสงส์ก็คือทำให้ลูกหลานคนที่อยู่เนี่ย มีบุญได้ทำบุญให้กับ พระอรหันต์ของเราพระประจำบ้านของเราตระกูลของเราทำให้เรานั้นมีความสุขกายสบายใจจะทำอะไรก็มีความสำเร็จรุ่งเรืองแน่นอนสำหรับวันที่ 13 ก็จะมีประเพณีทานข้าวแช่เพราะงั้นญาติโยมที่อยากทานข้าวแช่ ก็ลองมาแวะเวียนมาวัดอัมพุวรารามหรือวัดทุกๆวัดในเขตสามโคกนี่ก็ได้ก็จะมีข้าวแช่ให้ทาน ข้าวแช่นี้ก็ชาวบ้านทำปีละ1 ครั้ง แต่ถ้าโยมมากันเยอะๆกรุณาแจ้งล่วงหน้าสักหน่อย <laughs> ทางวัดจะได้เตรียมไว้ให้ล่วงหน้าโยมสำหรับ14ก็คือเป็นการรักษาศีล14เนี่ยมันหมายถึง ถือศีลวันเดียวเนี่ยแต่ความหมายของคนมอญเนี่ยเหมือนกับถือ2 ปี นะภาษามอญเขาเรียกเขาใช้คำว่า เขาเรียกว่าถือศีล2 ปี ก็จะทำให้วันที่14เนี่ยคนมอญเราจะรักษาศีลกันเคร่งครัดมากทั้งศีล5ศีล8สำหรับวันที่15ก็คือจะเป็นการที่จะ อัญเชิญ หางหงธงตะขาบขึ้นเสาแล้วก็สรงน้ำพระโยม ก็บุญที่สร้างเนี่ยมันก็ทำให้พวกเราเนี่ย ตลอดเวลาที่เราอยู่บนโลกแบบนี้อยู่อย่างมีคุณค่าเราใช้วันเวลาของแต่ละวันแต่ละเดือนแต่ละปีแต่ละอย่างมีคุณค่าทำให้ตัวเราครอบครัวเรามีวุฒิภาวะมีบุญที่สูงขึ้นมีความร่ำรวยขึ้นร่มเย็นขึ้น ไม่ใช่อยู่ร้อนนอนทุกข์ <laughs> ใช่ไหมโลกเรามันร้อนขึ้นทุกวันแต่เราต้องอยู่อย่างคนมีบุญมีปัญญาอยู่มีสติมีความรู้มีความสามารถ ดูแลครอบครัว ดูแลลูกหลาน ดูแลส่วนรวม ดูแลสังคม ดูแลประเทศชาติบ้านเมืองที่เราพอจะพึงจะทำได้ในชีวิตนี้ของพวกเราสืบต่อไป ก็ขอผลบุญนี้จงตามคุ้มครองรักษาสาธุชนทุกท่านทุกศรัทธา ให้มีความสุขมีความเจริญ ให้มีความสำเร็จ มีความสำเร็จผลให้สมปรารถนาที่ท่านตั้งใจไว้จงทุกประการเทอญ
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลาย ร่วมชมความงดงามและกราบสักการะขอพร พระสมเด็จชินบัญชรเกศทะลุซุ้ม องค์ใหญ่ปิดทองคำแท้ พระพุทธรูปสุโขทัยสอทอปิดทองคำแท้ รูปเหมือนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด และสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ณ วิหารพรหมรังสี วัดอัมพุวราราม ตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี สร้างตำนานสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตนเองและครอบครัว ด้วยการเข้าร่วมโครงการเป็นหนึ่งใน 6,000 ครอบครัว เป็นเจ้าภาพสร้างบุญองค์ละ 500 บาท สร้างพระแทนตัว หรือสร้างพระประจำตระกูล อุทิศให้บุพการี โดยจารึกชื่อนามสกุลที่องค์พระสมเด็จชินบัญชร ประดิษฐานณวิหารพรหมรังสี วัดอัมพุวราราม สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ วัดอัมพุวราราม โทร 0935059959
ท่านผู้ชมติดตามได้ตามช่องทางที่เราขึ้นไว้ค่ะ และสำหรับ Facebook Fanpage รายการส่องธรรม รัตมณีกังวานไกลนั้นจะเข้าไปพูดคุยนะคะเพราะฉะนั้นหากท่านผู้ชมอยากจะติดต่อสื่อสารนั้นติดต่อกันได้เลยค่ะ วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ พบกับรายการส่องธรรมได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ